ไหมครับว่า ฮิวแมนเขาให้ความหมายของว่า เขตกระสุนจริง มาจากความหมายอะไร ความหมายของมันก็คือด็อกเตอร์ฮิวแมนไรท์ ให้ความหมายว่าเขต ยิงโดยเสรี โดยไม่มีความผิด เพราะฉะนั้นไอ้พวกทหารพวกนี้ เมื่อก่อนเราเคยได้ยินไหมครับว่า เพื่ออะไรครับเหมือนพวกเรานี่ไงครับ มาโดยไม่มีการจ้าง มาโดยไม่มีการนัดหมาย ประโยคของพวกเราจะบอกว่า ไม่จ้างกูมาเอง เพราะไอ้พวกเดรัจฉานอย่างไอ้อภิสิทธิ์เวชชา พี่น้องจำไว้เลยนะครับว่า ไอ้พรรคประชาธิปัตย์และพรรคร่วมณเวลานี้ ไม่ว่าใครหน้าไหนตาของลูกผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง ที่ ดูแลพี่น้องของเราอยู่ไม่เหลือเอาอาหารเอาน้ำไปช่วยไปบริจาคดูแลพี่น้องเรา แต่ไอ้พวกทหารบ้ามันดักยิง แล้วเราจะเอามันไว้ทำไมครับ จะยอมรับมันอีกเหรอครับ ว่าไอ้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะไอ้สุเทพเทือกสุบรรณ ที่มันมา นั่นคือสัญญาใจของพวกเราทุกคน ที่จะต่อสู้และยืนหยัด เพื่อ ไม่ให้ไอ้รัฐบาลอัปรีพวกนี้มันอยู่อีกต่อไป ผมนี่เป็นครั้งแรกที่มีมีโอกาสขึ้นมาพูด
ผมอยู่ที่แหลมฉบังนะครับตรงหน้าสวนลุม ในช่วงที่ เราปฏิบัติงานกันตามปกติอยู่แล้วตอนนี้ ได้ทราบข่าวว่าเขาจะเข้ามีฮอมาบินนะครับมีฮอมาบินอยู่หลายหลายรอบเราก็ใช้อาวุธของเรายิงขึ้นไปนะครับมีอะไรอะไรต่ออะไรขึ้นไปของเราก็ใช้แล้วก็เอาผ้าชุบน้ำแล้วก็โบกจมูกนะครับ เหตุการณ์วันกัน เพิ่งมาทราบเมื่อกี้เนี่ยผมคุยกับคุณดำเขาบอกว่าให้แข่งเข้าแล้ว ออกแล้วก็เข้าไม่ได้นะครับผมออกมานี่ผมเข้าไม่ได้แล้วตอนนี้ผมเข้าไม่ได้ก่อนที่ผมจะออกมานี่นะครับผมจะเล่าให้ฟังผมออกมาที่ลำบาก ถ้าพูดกันตามหลักแล้วเราสู้ได้นะครับเราสู้ได้เพราะถ้าหากว่าเรามีอาวุธหนักสัก ประมาณสักหนึ่งหนึ่งในร้อยแล้ว ผมว่าสู้ได้เพราะว่าเขาเขาไม่กล้าอยู่แล้วเพราะว่าเขาเขากลัวเราเหมือนกันเพราะว่าเรามี อาวุธพอสมควรที่เราจะสู้เขานะครับ ได้
ครับสวัสดีครับ แม่ ครับ สวัสดี นักรบทุกท่านนะครับ กว่าจะ เอาชีวิตรอดออกมาตรงนี้ได้เนี่ย ทุลักทุเล จากราชประสงค์มาบ่อนไก่มาคลองเตยเนี่ยระยะทางประมาณสักกิโลได้ผมนั่งรถสามสอง <laughs> ฝ่าจะออกมาได้นะครับก็ ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับเรื่องอาหารเรื่องน้ำดื่มหลังเวทีนะครับนำโดยชอบริพา พูดซะสวยงามว่าจะขอพื้นที่คืน มึงไม่พูดซะจะจะดูดีกว่าไอ้เรื่องขอพื้นที่คืน มึงเอาลูกกระสุนจริง ยิงประชาชนคนที่ถือแค่ไม้ แล้วมึงบอกว่าในที่ชุมนุมเนี่ยมีอาวุธร้ายแรง อาวุธร้ายแรงของเราน่ากลัวที่สุดคือหนังกระติก หนังกระติกเท่านั้นนะ ที่พวกเราถืออยู่ที่แยกคอกวัว